พาทุกคนมาดูที่พักเชียงดาวนะครับบรรยากาศแบบนี้เลย กินหมูจุ่มแบบฟินๆเลยเนี่ย อันนี้คือวิวดอยหลวงเชียงดาวนะทุกคน และเราสามารถดูวิวได้แบบ 360 องศาเลยนะ บรรยากาศดีมากนะ ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยครับ ภายในห้องเขาตกแต่งสวยมากนะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะ คือบรรยากาศแบบนี้เลยได้ๆคือมองไปทางไหนก็เห็นแต่ทุ่งข้าวเขียวขจีนะครับ และที่พักทุกหลังนะครับก็จะมีโซนด้านหน้าที่สามารถดูวิวดอยหลวงเชียงดาวได้แบบนี้เลย ทุกคนอันนี้คือห้องพักของเรานะ เดี๋ยวผมพามาดูนะว่าห้องนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ เดินเข้ามาในห้องเนี่ย สิ่งแรกที่เห็นเลยนะ คือบรรยากาศแบบนี้เลย นี่ดูบรรยากาศบรรยากาศดีมาก เราสามารถมองวิวได้แบบ 360 องศาจากในห้องเลยเนี่ย ทุกคนดู ห้องนี้ก็จะมีที่นอนแบบนี้ให้เลย สามารถนอนดูวิวได้นะครับ ข้างหน้าเราคือวิวดอยหลวงเชียงดาวนะทุกคน เราสามารถนั่งเล่นแบบนี้ได้เลยเนี่ย แล้วดูวิวดอยหลวงเชียงดาวไปเลย ตัวนี้ก็จะมีชากาแฟเราสามารถชงได้นะ อันนี้ฟรีนะครับทุกคน อันนี้ฟรีนะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนี่เห็นไหม ด้านนี้ก็จะเป็นเสื่อนะครับทุกคน อันนี้เป็นตู้เย็น นี่มีเครื่องดื่มให้ นี่มีน้ำดื่มให้ด้วยนะครับอันนี้ฟรีเหมือนกันนะ แล้วโซนนี้นะครับทุกคน เราจะสามารถเอาผ้ามาตากได้ แล้วเขาก็มีร่มให้ด้วย แล้วเขาก็จะมีกาน้ำร้อนให้ด้วย เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีทีวีนะ ทีวีจอเบ้อเริ่มเลยนี่บรรยากาศดีมากครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำนะ นี่ เข้ามาถึงห้องน้ำหอมมาก นี่ไฮไลท์ของที่นี่คือตรงนี้เลย เราสามารถแช่อ่างไปแล้วดูวิวแบบนี้ได้เลยนะครับ คือวิวสวยมาก อ่างนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะทุกคน นี่ห้องน้ำเขาจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้มีแชมพูสบู่ให้ครบเลยเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอก นี่เราสามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้ มีเปลตะข่ายให้นอนเล่นด้วยนะ เนี่ยเราสามารถดูวิวได้แบบนี้เลย ดู ถ้าเราสั่งชากาแฟนะ พี่เขาจะเสิร์ฟให้แบบนี้เลย ขอบคุณมากนะครับพี่ น่ารักมากเขามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยขอบคุณครับ ฟรีอาหารเช้านะทุกคน จะรวมกับราคาของที่พักนะทุกคน ส่วนโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนอาหารเช้านะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเขามีอะไรให้บ้าง นี่อันนี้เป็นน้ำดื่ม ชากาแฟโกโก้ สามารถชงได้เลยนะ นี่มีขนมปังด้วย อันนี้ฟรีนะทุกคน นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะ เราสามารถสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มนำไปทานที่ห้องได้ด้วยนะ อันนี้เป็นเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นยำหมูยอ
ยำหมูยอ
อันนี้หมูจิ้มแจ่ว
หมูจิ้มแจ่ว นี่บรรยากาศแบบนี้เลย เป็นที่พักที่มีคาเฟ่อยู่ในตัวเลย นี่คาเฟ่เขาแบบน่ารักมาก เป็นสไตล์แบบ modern modern หน่อย อันนี้เป็นโซนที่นั่งของคาเฟ่นะครับ แล้วเขาก็จะมีโซนกระโจมชิลๆ แล้วก็จะมีเปลตะข่ายด้วยนี่ เราสามารถสั่งเครื่องดื่ม สั่งกาแฟขนมมานั่งทานนั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ นั่งจิบกาแฟไปดูวิวไปนะ เนี่ยแล้วบรรยากาศดีมาก เราสามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวพี่เขาจะให้อาหารปลาให้ดู นี่ผมซูมให้ดูนะ ยังไงนี่นะทุกคนบ่อปลาคาร์ฟจะอยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่เลยนะ เดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวผมลองดูเอานะทุกคน นี่มาแล้วดู เนี่ยในเนี้ยพี่เขาบอกว่ามีทั้งหมด500กว่าตัวนะทุกคน นี่นะครับทุกคนเราสามารถสั่งหมูกระทะสั่งหมูจุ่มมากินได้นะ ตัวนี้มีค่าใช้จ่ายนะ กินไปแล้วก็ดูวิวดอยหลวงเชียงดาวไปนะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลย ชิลมาก แล้วมุมถ่ายรูปที่นี่นะคือเยอะมากนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านผอดอยกอยดาว อยู่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับ ที่พักที่นี่เขามีหลายแบบนะครับทุกคน คือโซนเนี้ยจะเป็นโซนห้องแบบ standard นะครับสองหลังนี้ก็จะเป็นแบบพรีเมียม ราคาก็จะต่างกันนะทุกคน ห้องทุกหลังนะทุกคนจะมีระเบียงให้นั่งชิลๆแบบนี้ สามารถดูวิวดอยหลวงเชียงดาวได้แบบจึ้งๆเลยนะทุกคน ห้องพักแบบ standard จะมีห้องน้ำในตัวทุกหลังเลยนะ ราคาจะอยู่ที่ 2,200 บาท ส่วนวันหยุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2,400 บาทนะทุกคน อันนี้ราคาต่อ 2 คนนะ ส่วนบ้านทางขวามือที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นห้องแบบพรีเมียมนะทุกคน ในตัวห้องเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำวิวดอยหลวงเชียงดาวด้วยนะ เราสามารถแช่อ่างไปแล้วดูวิวไปได้เลย ราคาห้องแบบพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ ส่วนวันหยุดเนี่ยจะอยู่ที่ 2,790 บาทนะทุกคน เป็นราคาต่อ 2 คนนะ ได้ที่พัก 2 วัน 1 คืน ฟรีอาหารเช้านะทุกคน ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละเดือนนะครับ แนะนำว่าให้สอบถามกับทางที่พักนะ เหนื่อยๆจากงานเนี่ย การมาฮิวใจที่เชียงใหม่เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะ ขอบคุณมากครับที่ดูแล ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ก็เป็นหนึ่งที่พักนะทุกคนที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาดูนะ ที่นี่คือบ้านผอดอยกอยดาวนะครับ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ ทางเข้ามาที่พักก็คือสามารถขับเข้ามาตาม map ได้เลย มาที่พักที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะ เขามีป้ายบอกทางตั้งแต่หน้าปากซอยมาเลย ใครที่กำลังมองหาที่พักดีๆ มาที่นี่เลย หาที่พักรีวิว เรารีวิวจากการพักจริง